ปลาช่อนครับ
ช่อนช่อน
เออ ตัวปลาเข็ง
ปลาเข็ง
เข็งธรรมชาตินะ บ่เข็งเลี้ยงเลย
ปลาเข็งนี่แหละเนี่ย
เอาบ่ ไข่บ่เต็มท้องนี่ติ
เอาบ่
ทรงงามๆ อยู่ดอก
จังได๋ปลาท้องตะวัน
ก็ดีพุ่นล่ะ คือจังได๋ ปลาใหญ่กว่านี้ ตามขาทรงใหญ่ไหม
เนี่ยมาจาก 2 โลนี่ปลาคอ
ปลาหยัง คือมันปลานิลบ่ สอง
หืม สอง เอา เออ มันคุ้มปลาเยอะ เอา เอา
อะไรวะ ฮะ สองโตนี่ ตัวนึงใหญ่ดิ
ฮะ
ปลาไหนปลานิลบ่
โอ๊ย แตกต่างกันกับปลาไหนกับปลานิล
โลวะ
ใหญ่เติบอยู่
ใหญ่เติบ เอา ใหญ่เติบ ตัวโตครับ เออ เออ ปลานิล
มีอยู่เด้
เออ
เพราะมันซุ่นอยู่แม่ตัวใหญ่แม่
มีอย่างไรปลาท้องตะวัน
ปลาใหญ่ก็ดีพุ่นล่ะ คือจังได๋ ปลาใหญ่กว่านี้อยู่
ปลาบ่ทันได้หว่านบ่เท่าไหร่เด้พ่อใหญ่ ลูกไปมาหว่านก็เทื่อละตัว สองตัว
ไปดูครับ ปลานิลครับ
เอาละ
เอานี่สิ ปลานิลไป
เฮ้ย ก่อน ปลานิลตัวนึงอะ เนี่ย
ทรงงามๆ อยู่ดอก เอาหัวมันลงกันเลยลุง เก็บ ปลาคอครับ ปลาช่อน โอ้ <laughs> นัดเออ นัดเอ้ย ปลาช่อนครับ
ท่าน
เออ เออ เอาไหลแล้วไหลแล้วลูกไหลแล้ว
มันคือสุดปากคออยู่ว่ะ
เก็บหนึ่งแต้ม ตัวปลาเข็ง
ปลาเข็ง
เข็งธรรมชาตินะมันเข็งเลี้ยงเลย
ปลาเข็งนี่แหละเนี่ย
เอาบ่ ไข่บ่เต็มท้องนี่ติ
เอาบ่
มันหนีคือเก่าเด้สัก
นี่บืนหรอ
โยนขึ้นมาเป็นอะไรเนี่ย
ปลาเข็งมันมัก
โอ้พี่พี่
จะไหนดิ
โยนพี่โยนพี่
ปลาเข็งมันตัวใหญ่
ปลาหมอใหญ่ครับ
ฝนตกนี่มันออก
สูนมันน่ะ
ลุงปลาพี่ครับ เอาเอา
เอามึง
นัดเฮ็ดนาเฮ็ดนาใหญ่มาก
พูดอ่ะ ลงตรงไหนปาก
เจอปลาอีกแล้วครับ หนาตื้นเลย
ตาตีดิ
ไม่เรียกตาตื่นแล้วสิ
เออ
ส่วนมานัด โอ้ย
ตัวชุดหน่อยไปเลย
อยู่ในแหนี่ละ
บ่มันซุ่นที่ผิวน้ำอีกไหม
ว้าย มึงคือกันแล้วเว้ย
แล้วมันก็เอามือตรงขึ้นมาสิด้วย
เอา ลุงลงมาพี่ โอ้ยปลาเข็งนี่เจ็บเว้ย
โอ้ยปลาเก็บเสียงได้
ปน
อย่างนั้น อย่างนั้น
ก็ดึงไปบักไกลยังดีแหมันก็จอบ
เอาคือส่งตาตีถนัด
มันส่งนั่น
เหมือนจะโดนปลาอีกแล้วครับ
เห็นบ่ล่ะลุงพูน
เห็นดู
เอาหมด เอาไปยังนัด
โอ้ย
โอ้โอ้ โอ้ ไปยัง
ก็กำมาอยู่
ไป
อ่ะ โอ้ย
แสดงว่าบ่เหย้าบ่รู้ว่าปลาหยังคัน
ไป
ถามมันก็บ่ฮู้ว่าจักรอบว่าปลาหยังดอกลูก
ดิ้นหลุดเลย
ฮะ
ไปทางไหนบัด
มันยาวมันแบน
กลมบ่
กลมแบน
กลม
เอ้ยปลาคอใหญ่
หน้าตา
มึงเฮ็ดตีนมันไปทางไหน
บ่บ่รู้
เงินมึงกันแล้วเว้ย
เห็นบ่
โอ้ยกูไม่เห็นอหย่างน้องกู กูเบิ่งตีนแหอยู่
บ่กันได้ออกดอกกันออกมันไทยดอก
โอ้ย
บักนัดกำบ่อยู่
กำบ่อยู่
ขอขึ้นเบิ่งกำสองมือบ่นัด
สองมือแล้วก็เอาสองมือหุ่มดิแล้ว
โอ้
ลืดไปเลย
สองมือหุ่มบ่อยู่ มัน
โอ้ยอยู่แหมาเนาะหนัก
อยู่วะ บูจักจักเทื่อถามป่าหยังบูจักบ่
การทางที่ละเสมอนมลมลมมันจังขาดท้ายเสีย
เดี๋ยว